ครับผมหลังจากที่มันขวยนี่ครับนี่ใส่ไปแล้วครับเป็นสูตรสามพลังบวกครับโอ้โหขวยงามอยู่ครับนี่ นี่นี่ ปลากระหังกระเทลงไปครับนี่เทใส่นี่เลย นี่ครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยครับผม โอ้ยงามครับงามงามงามคุณนะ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 ครับ ความกัดจนแหลกเลยครับนี่ ถึงจอยใส่ไว้นี่ครับนี่โอ้ยเหลือมงมงเลยหูนี่ครับคุณคุณคุณ นี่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  โอ้ถือครับถือโอ้โห ดำคลือเลยครับนี่ ครับผมหลังจากที่มันขวยนี่ครับนี่ใส่ไปแล้วครับเป็นสูตรสามพลังบวกครับโอ้โหขวยงามอยู่ครับนี่ นี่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  นี่ครับเป็นสภาพหมายครับ คันน้ำบักใหญ่เลยครับคันนี้ สวัสดีครับพบกับผมในช่องช่างจ่อยครับผม มื่อนี้กับพาออกมาหาอยากหากินคือเก่าครับพาออกมาดักหนูครับผม หมายนี่ก็โอ้ไกลบ้านช่างจ่อยอยู่ครับประมาณสักสองสามกิโลครับห่างออกมาจากข้างทางซีเลนอยู่แล้วครับเนาะ เป็นคันบางใหญ่ครับอันนี้ช่างจ่อยกับเพิ่งมาเทื่อแรกเลยครับเด้อ เพิ่งมาเทื่อแรกยังบ่มีห้อยไผ่ใส่เลยครับโอ้สีขาวท่าอยู่เนาะครับเนาะสิพอได้อยากได้กินอยู่ มื่อนี้ก็มาในสูตร สามพลังบวกครับ เนี่ยสูตรสามพลังบวกเขา หลังจากคลิปที่แล้วก็หมานมาสองแต้มอยู่ครับขนาดหมายขี่เก้าเขาเนาะครับเนาะ แต่หมายนี่ยังบ่เคยเห็นยังบ่มีร่องรอยหมายไผ่เลยครับนี่สูตรสามพลังบวกครับ มีขี่กระต่าย ห้ำกับข้าวสารครับร่วมกัน น้ำยาการบดครับผม มาได้กลับสิบห้าหลังครับประมาณสิบห้าหลังก็พอนะครับเนาะถ้าว่าเขาใส่บ่เบิด มือใหม่เขาจังมาใส่ต่อเนาะครับเนาะพอได้กินไปทุกมือทุกมือครับบ่ได้พอได้บ่ได้ซื้อหลายเนาะครับ มีฝรั่งจิ๋วมานำครับนี่มีฝรั่งจิ๋วมานำ เดี๋ยวช่างจ่อยใส่เบื้องสภาพหมายครับโอ้โหคืออยู่ครับงามอยู่งามอยู่ ครับสภาพสภาพไม้ก็สิเป็นคันใหญ่ๆสิครับเพิ่นปลูกกล้วยปลูกหยังไว้พร้อมครับมีต้นกล้วยต้นหยังพร้อมนี่ โอ้ช่างจ่อยเข้ามาแต่ทั้งผลเขาใส่มาได้หลายหลังนะครับ นี่ครับหูมันนี่ นี่ครับหูโอ้ทางมันเป็นแปลนสังเดี๋ยวช่างจ่อยสิว่าสิใส่ฟ้าลั่นไว้นี่ครับ โอ้งามอยู่ครับงามอยู่ นี่ครับทั้งผลก็มีแต่หูครับผล หูเท่านั้นเลยครับผม อ่ะเดี๋ยวช่างจ่อยขอตัวใส่กลับกันครับหอยมันแล่นจุดแปลนลืมๆเลยครับนี่ นี่ครับนี่ นี่ครับแล่นไปพุ่นครับพุ่น พุ่นครับพุ่น วิธีใส่กับว่ายากครับนี่ กี่กระต่ายเขาครับที่ผูกติดกันไว้แล้วครับผม สีน้ำยากันบดเข้าไป สามปืนครับ กวดเป็นแป้นกับวางลงไปแล้วครับนี่อันนี้เส้นซอยใส่ขางทางมันแล่นมานี่ครับนี่ ไปกระหังกระเทลงไปครับนี่เทใส่นี่เลย นี่ครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยครับผม ผมนี่ช่างจ่อยที่เบิ้งหูนี่อีกจะหูครับนี่โอ้โห งามครับงามงามงามคุณนะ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 ครับ มันกัดจนแหลกเลยครับนี่ ช่างจ่อยใส่ไว้นี่ครับนี่โอ้ยเหลือมงมงเลยหูนี่ครับผม มันกัดแหลกเลยครับนี่ มีโตแน่นอนครับนี่ เดี๋ยวมืออื่นมาลุ้นกันครับผมคืนนี้บริยามด้วยครับเด้อช่างจ่อยมาคนเดียวครับผม นี่นี่นี่ช่างจ่อยใส่ไว้แล้วนี่โอ้โหหูนี่สวยดีครับนี่ พอมันแล่นจนเหลือมุงๆเลยครับนี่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  ครับผมตอนนี้ช่างจ่อยก็ใส่เกือบเบิดแล้วครับใส่เกือบเบิดแล้ว เหลือแค่ฟ้าจิ๋วครับสามหลัง สิหาหมองไส้กลับขึ้นไปหมดเลยครับกลับขึ้นไปหารถเขาพูดแหละพูดแหละซึ่งพูดแหละ พวกเดือนเขาก็ได้ใส่สิบห้าหลังแล้วครับเนาะ หมายกับมีไม้แน่เก้าแน่ครับ เดี๋ยวเขามาลุ้นกันมืออื่นที่เดียวนะครับเนาะมือนี้ช่างจ่อยมายามเด้อช่างจ่อยมาคนเดียวช่างจ่อยยาม <laughs> เดี๋ยวไว้มืออื่นครับเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันนะครับเนาะเดี๋ยวช่างจ่อยขอตัวไปหาไส้กลับสามหลังนี้ก่อนครับผมพูดละขึ้นไปทั้งรถทั้งพูดละครับ สวัสดีครับสวัสดียามเช้าๆครับผม พาออกมายามหนูครับ วานใส่ไว้สิบห้าหลังครับ ฟารันซุปเปอร์จิ๋วครับฟารันซุปเปอร์จิ๋วสิบเอ็ดหลังครับผม คันหน้าคันเดียวทางที่ไทยเบิ้งครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าชิมิเต้มิโตบ่กับสูตรสามพลังบวกของเขานะครับเนาะ มาก็เป็นคันหน้าคันนี้ครับทางจอยใส่ไปกลับครับคันใหญ่ๆนี่นี่อยู่ในหลังนึงครับผม เดี๋ยวไปลุ้นหลังแรกกันเลยครับ หลังแรกนี่เป็นอีก คือมี เดี๋ยวนะ โอ้ย เงียบกริบครับนี่ อ่า ไปดูกันต่อครับ โอ้ยหนาวครับมือนี่ บ้านช่างจ่อย โอ้ยฟารันจิ๋วก็เงียบกริบครับผม ไปดูกันต่อครับผม โอ้จะได้ใส่ถุงงานบ่แล้วมือนี่ เป็นยังไงเป็นยังไง อะไรอยู่เสร็จละ อันนี้อยู่ใส่นี่ โอ้เงียบกริบครับผมนี่ ไปดูกันต่อครับผม หลังนี้น่าจะเป็นฝรั่งจิ๋วครับ เอากับเสียครับ ฮะ โอ้ครับคุณคุณ นี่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  โอ้ถือครับถือโอ้โห ดำคือลือเลยครับนี่ นะครับนี่ เอาเดี๋ยวช่างจ่อยขอเก็บกันครับ ได้ใส่ถุงหมาแล้วแต้มแรกมาแล้วครับ ถึงฝรั่งจิ๋วครับ อืมมาแล้วครับแต้มแรกแข้งหมานครับผม ครับผมตอนนี้เบื้องมากอะ ได้หลายหลังนะครับ ได้มาเต็มหนึ่งครับผม กับฝรั่งจิ๋วนะครับเนาะ สูตรสามพลังบวกเขายังบ่ทำงานครับผม เห็นลั่นพลาดไปหลังหนึ่งครับช่างจ่อยบริทายนะครับเนาะ ไปลุ้นกันต่อครับผม เออเงียบกริบครับนี่ บรรยากาศยามเช้าๆครับพระอาทิตย์กำลังขึ้นพูน หนาวอยู่ครับอลันมื้อนี้อลันบ้านช่างจ่อยครับ ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อพุ่นแหละไปสุดพุ่นแหละครับแล้วก็วกกลับมานะครับเนาะ ก็พอได้อยากได้กินอยู่ครับผม ได้มาแล้วแต้มหนึ่งก็สิพอได้ขัวอยู่ครับ ทั้งนี้ไม้เก้าเขาครับทั้งนี้ ช่างจ่อยก็เริ่มลอง ใส่เบิ้งนี่ครับนี่ไม้เก้าเอาไม้เก้าเขาออก อยู่หม่องใดเนาะบัดนี้ อยู่ที่มั่ง โอ้เงียบกริบครับเนี่ย ปากหูสวยๆเลยนะ ไปดูกันต่อครับหนูต่อไปนี่สามหลังครับผมนี่ โอ้ยหนูน้ำเขามากองเอเล่อยู่นี่ครับนี่เขาบ่ได้เกี่ยว เป็นยังไงหลังนี่ โอ้เงียบกริบครับ เออปากหูนี่ดูหลังปากหูนี่ดู เป็นยังไงเป็นยังไง โอ้เงียบกริบครับเนี่ย ฟารันล่ะ ฟารันก็เงียบครับผม ไปรู้กันต่อครับผมเหลือบ่กี่หลังแล้ว ย้อนกลับมาแล้วครับนี่ นี่น่าจะเป็นฟารันครับใส่ไว้กลางคันครับ นี่เลยนี่ เออเงียบกริบครับผม ไปเบื้องหลังนี่ดูใส่ไว้เป็นแปลนสิเป็นจังได เออเงียบกริบเงียบกริบอ๋อเงียบกริบอีกแล้วครับนี่ เออนี่ครับ ไปลุ้นหลังสุดท้ายกันครับผม เออสิได้แต้มเดียวเนี่ยละมั้งครับผม หมายบักย่างสวย คันบักใหญ่ครับ คันน้ำบักใหญ่ห้อยโกยหูเพียบครับมีแต่งามๆเนาะครับเนาะ ว่าเขาเอาไปกินไปแล้วกับปะจัก โอ้เงียบกริบคือเก่าครับผมนี่ ฟาลัน ครับผมตอนนี้ช่างจ่อยกับเบิ้งเบิ้งแล้วครับ ได้มาแต้มหนึ่งครับผม แต้มสวยๆอยู่ครับนี่ นี่ครับ ได้จากฟาลันครับฟาลันจิ๋วนะครับเนาะนี่แต้มหนึ่ง กับวงเดือนมือถือครับ มือถือเลย เออหมายก็สวยอยู่นะครับเนาะ ก็พอได้อยากได้กินคือเก่าเลยครับออกมาหาอยากหากินครับลดค่าใช้จ่ายนะครับเนาะลดค่าใช้จ่ายในครอบครัวครับ ก็พอได้อยากได้กินคือเก่านั่นแหละ ผู้ใดมักคลิปแบบบ้านๆหาอยากหากินแบบบ้านนอกบ้านนาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งก้างกิ้งก้างนี่เด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ช่างจ่อยก็ลาไปซ้ำนี้เนาะครับเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ก็พอได้ขวอยู่ครับแต้มหนึ่งครับผมสวยๆเลยครับ